โอ้ไปเขียนลงไปสีล่างกันตัว
สบายดีพี่น้องสบายดีเบิร์สกูสักคนนะพี่น้องสบายดีอยู่
สบายดีพี่น้อง
กระท่อมเนาะ
ยันแม่น้องเทียนว่าแต่ผัวอยู่พี่น้องเดี๋ยวนี้
สบายดีพี่น้อง
เอ้ย
กำลังซ้อมอยู่
พี่น้อง
ไปนางมาห่วย
มันบอกว่ามันสิไปเอามะม่วงสองต้น
ม่วงบ่เท่า
มะม่วงเท่าพ่อนะแพงแพงเด้อ
เนี่ยสาระเอาจานใส่
ปีกายนะ ผู้สังเกต
แพงบ่กิน
แพงบอกกิน
แพงบ่กิน
สสังเกตพวกน้องแคทพี่น้องกับน้องดำ
มีแต่ให้ลูกหลานกินนั่นแหละหักแพง
อ๋อโซมะม่วงพ่อกู
เฮ้อเจ้ายังบ่คักอยากให้อ้ายเห็น
อืมตัวเรื่องเออเฮ้อ
คู่ก็แม่นบ่
อืม
หัวก็ได้วันนี้กูก็มี
อืม
บัวยังให้อ้ายเห็นน่ะนะ ผู้เราเว่าคักอะนะ
เออมะม่วงพอมะม่วงพอกูก็ขอหน่อยนี่
เอา
เอาลูกสาวโกกินแล้วบ่ว่าจังได
ใช่ ร้านกินแล้วแห่งบ่เว้า
พี่น้องเอ้ยเป้ย
ร้านกินแล้วแห่งบ่เว้าเอ้ยนอน
สบายดีป่าลุง
เอายังมากินมาก้อยละบาดนี้ก้อยขึ้นมา
อยู่ตี
ไม่ใช่มีดนะ
ยังอยู่ตีลุง
มีอันเด่น
ไปเอาของไปเลย
ไม่ใช่
เอาของกับไป
สบายดีฮะ
เสือแค่ย่างเด้
อืมไป
อืม อืม น้องดำคนขยันแล้วสาวบอกหลวงพี่เลยอย่าลืมบักดำว่ะหลวงพี่ ยังไงยังไงก็อย่าลืมไอ้ดำเจ้าเด้อว่ะ หัวควันนี่แล้วเราก็ได้
จะเจาะถ้าจะเอาของมา
พี่น้องเอ้ยเขาวเจ้าอีเมียแล้วมันเป็นข้าวเหนียวว่ะเฮ้ยดำเจดำก็ตอนนี้ก็กำลังกันลงควันอยู่พี่น้องเอ้ย
เฮ้ยปลาไหลไปหากันเห็นยังอะนะพอเท่านี่ป้า
ไผเผาจะพูดหนูบัด
บ่มีบ่อืม
มัน
นี่แหละคู่มือบักลีกลงไปนอน
มันบ่ทันมีง่วงมา
กล้วยเฮานี่คันมันปล่อยมันสิไปอยู่นี่เฮ้ย
เขาก็อีบ่วง
บ่ได้ปล่อยปล่อยลงในแถวบ่อนนี่นะ
ขอข้าวเจ้าเดี๋ยวบอกขอยะ
อันนี้เขาวเจ้าทอมเม่เป็นน้องก้าเนี่ยสิวานก้าอันเขาเจ้าไว้ถ่าลูกเคยกกเพิ่นปีหนา
เออ
โควิดเศร้าพอดี
กันปีหน้าสิได้มา
คันปีหนาสิได้มาก็ภาวนาขอให้โควิดหายไวๆเนาะสิได้มายามแม่เฒ่า
ไว้น่าตะไคร้เลาะก็อย่าไป
อืม
มีดบ่เข้าเห็นแล้วนี่ก็นะ
เด้อ
อันนี้นะดวงหนึ่งเก็บ
ของบริจาคฟ้ายังวะยาซื้อ
อืมสอนม่วงๆเลยเฮ้ยเอ้ยแก้มัน
เยี่ยมแดงๆอ่องต่อง
แก้มันเรียกลูกตุงต่องเนาะอันที่ว่าห่วงๆแล้วบ่ได้ห่วงหยังดอก ไว้เบิ่งแล้วก็ไผเวลามันสุกก็กินแต่ตอนดิบน่ะเพิ่นห่วงอยู่ อืม
บัดชุกเราก็บอกกินนะบ่เท่านะ
บ่กิน อันมีแต่ว่าพอกินแล้วง่วงแฮ่แฮ่ซื่อดอก
เอามาเขาเป็นไปกินมึงจะเด้งบ้างว่า
เอาเอาเอาอีมุมเอาเอา
ห่วยเฮาได้แหลนวังหันนี่
พี่น้องเอ้ยผู้ใดทารามิกาได้กาได้มุ่งกับหมุดจอมาเลยพี่น้องเด้อประมาณอีกอาทิตย์สองอาทิตย์สุมเฮากับสิได้ดำแล้ว ฮะ ใส่ปุ๋ยแล้วซะบ่
จะกำหนึ่งให้มันแข็ง
ใส่ปุ๋ยแล้วบ่นี่นะใส่ปุ๋ยเลยพี่น้องเอ้ย
เลี้ยวเลี้ยวพาเลย
ขาแต่มือดำแบบนี้
ลงลงเอ้ยลงลงหัวอีหลาอย่าเด้อลูกหลาเด้อ
ให้ลุ่มนะกับกล้า
ไป ลง
ว่าห้าสิเจอโอ้
มีแต่กล้า
บ่มี
เจอก็แบบนี้
เอายามันดูเลย
วางมาเจอมึงเจอนี่
เทิงผ้าคือมาสูงแท้นี่พี่น้องข้างก้อนเมฆก็มีอยู่เด้อ
เอาคือเอามาคือวิ่งไป
อืมลงมายังเช้าบ่ได้มีหมดคนบ่ได้มี
ใช่รถดี
คือชมมือฟ้า
ไม่ใช่
แล้วจะจะกินอยู่นมนี่นะประเทศซื้อมานี่นะโอเมก้า
สามหกเก้า
กินไหม กินไหมคะคันบ่กินแล้วละอันประเทศให้ไอ้ดำเด้อ กินบ่
กิน
ว่าบุญมวนจะจะกินนะโอเมก้า
สามหกเก้านะ
อืมคันคันว่าเจ้าบ่กินนะกันประเทศสิกินได้พิเศษเย็นๆแล้วมันอร่อย
กินค่ะอีร้อยเป็นพอแล้วสูงนี่ค่ะ
น่ะใส่ละแจวนะสู้
มันเป็นรถดี
จะดีก็กิน
รสดีก็กอยมาสิ
น่ะ
โอ้ยตำมันพริกดิบหมดแล้วปลาแดกน่ะใส่น้ำตาลโอ้ย
มา เนาะ
มันก็คักเลยบ่มีก็ย่าแล้วเขาขวดซื่อ
ตำหืม
จะเสียเอานี่หรือสิเอานม
อะสบายดีป้าลุงใช่ไหม
ๆมันสิเป็นหยังแบบนี้
จะสิไปเอานมบ่ไปเอานมก็ไปเอาแล้วลูกไปแกะเอาลูก
มามา
กินกล่องหนึ่งเด้อ
ตามตามตามใส่ลูก
มามา
กันสันเจ้าบ่สูงได้
หน่อยมา
เอามาให้ป้ากินน้ำแหน่เถอะป้าสูงจ้ะ
ให้ไป
เบิ่งในเงินอยู่ห่า
กระท่อมเนาะเพื่อนเนาะ
สาม
สบายดีพี่น้องเอ้ยก็จะกินนมสูงคือกันได้
อ้าวอีดำมันก็อยากสูงอีกสำนี้มันยังบ่สูงพอจ้ะเฮ้ย
เอามาขอสิแกน่ะ
น้ำน้ำเอาไว้บนนั้นบนบนบนดังไพ่บนนี้ดำบนดังไพ่เฮ้ยเอาเตาลงมาหนึ่งอย่างหมูเนาะบรรยากาศสุดยอดเลย
เอามา อืม
ไว้ฉลองอันบัดเกี่ยวเขาวแล้ว
แก้มเกกหวยแซบแซบบ่
เอามานะแม่ขอสิแกให้น่ะ
เจ้า
ตำใช่ปะสิน
นะกินรสดี
ตามก็ตามเอาเถอะ
อืมตำโลดให้มัน สังเกตพี่น้องเอ้ยโคกสาก
มันบ่มี
หาวาน
มีถ้วยเลย
โคกนี่ไว้หามาไว้เด้อ
ซื้อได้เฮ้ย
เอาไว้ที่สาก
เฮ้ย
บ่ต้องยากถ้วยนี่
ไป คุยกัน
ใช้จานเนาะ
มาขอหัวครับถวย
บ่ต้องเอาดอกถ้วยเนาะ
นี่นะนี่จานนี่นะโอ้
ใช้จานก็ได้
อืม
มาขอหัวจ้ะ
ข้าวครัวก็บ่ต้องใช้ดอก
อืมตำมาพริกใส่เกลือนะบ่
เรื่องแล้ว
ใส่กระขวดนั่นใช่บ่
โอ้ใส่
บ่ได้อยากคันว่าอยากเฮ็ดเจียวหวาน
อืม
จงว่าเห็นยังอันนี้ บ่ไปขอตัดออก
ไปยากสบายดีพี่น้อง
กระต่ายแม่ กระต่ายกระตายไว้ไล่แม่แล้วเมื่อนตักบาทเนาะเราใส่แนวอันตักบาทเพิ่นกระต้มขนม
เอามาใส่หมดพี่
ร้อยให้ไอ้ไข่เมื่อขอขัวให้ไอ้ไข่เมื่อขอขัวไว้ไว้บอกจ้านะ
อืม
สุกสว่าง
เคยแหละตำแจ่วพี่น้องเอ้ย
เออคำตัวน่ะพอดี
สิก้อยแจ่วยังพี่น้องนี่
เกี่ยวปักเซ่มันวะ
อย่าผักชีเปล่า
เคย แจ่วบักเซ่ต้องใส่อันนี้ว่าอันมีกระเทียมนะมันแม่นบ่
มีกระเทียมพอ
กระเทียมก็มี
เออ
กระเทียมก็ใส่นะเราเบาใส่ข้าวก็กินบ้าน
กระเทียมพริกแดง
พี่น้องแจ่วปากเซ่กินตำบักม่วง
อะไร
กินสุปบักม่วงบ่
นอนเนาะ นอนเนาะไอ้บุซินเอาเปมาปลูก
แต่คนสวรรค์เขตต่ำ
เออ
เกี่ยวปักเซ่
มันจะเข้ากันไหม
มันที่ออกปากเช่หรือออกเชนูเด้อขนาดนี้
เป็นเซโนหรือเป็นเซนวนหรือเบิ่ง
หัวเส้นนวลมันแม่เฮาเฮ้ย
งอนี่ห้าเลือกแล้ว
พี่น้องเอ้ยไห้นั่นอีแม่ว่าน้ำคือมันลายซะแล้วว่ะ
อยู่อยู่บ่เป็นบ่
อืม อยู่บ่อยู่ผัดฮอดอันอยากฮอดเซโนนเซเนียนหรอบ่
อืมน้ำยัง
แต่จริงมันน่าสิมังม่วงต้นนี้อยากสิสุกทีหลังนะเฮ้ยเพราะว่าเบิดม่วงกินแล้ว
ม่วงนี่จาน อ๋อจานจาน
น้อง
มีแต่หมองหอย
ยวนคอดีคำ
จ๋า
ตูมเฮานะ
ใจ
หมองหอยเยอะแยะ
จ้ะแจ่วปากเซ่พี่น้องเอ้ยแบบว่าสูตรมันเคยหลาเฮาเนาะ
เฮ้ยแต่พี่ถ้าว่าปักเซ่อยู่มันเป็นปักสั้นแล้ว
อืมเพราะว่ามันมันก็เลยแบบ
มองไว้ไปข้างหน้าก็
มันมีน้ำแล้ว
เยอะยั่วระวังมันตกถึงหัว
นี่นะมันฝักด้านบ่
ตอนนี้พี่น้องเอ้ยงัวเฮากำลังมุ่งหน้าจะมาลงตะกร้า
ไป
โอ้เจ้าของสิลงตะกร้าเจ้าของ
มันติดตกถึงหัวอีลอย
เจดำตัวสิกินอยู่เฮ้ย
มากินก่อนมากินมากิน
ลงเรียบร้อยบ่ได้ยัง
บโล
ลงแล้วตะกร้านี่หันน่ะ
มะม่วงผสมอยู่แล้วมะม่วงอันนี้เนาะ
พี่น้องเอ้ยเห็นว่าอยู่กระท่อมนั่นก็มีแต่งัดทั้งงัดเด้องัดทั้งงัดเด้อ
แหงได้กินแหงได้กินดูกว่าอยู่เทิงอีก
เออ แบบว่า
มามาพี่น้องมา
อะสมมติว่าคันฝนตกก็บ่ต้องย้านนะเฮ้ยดำต้นมะม่วงยังว่าห่วย
ขอแต่อย่าล่ม
คน
ก็พอ
ลูกมันยังมันไปเป็นเพลง
ล่มเลยมันวืบเลยเว้ย
แล้วก็จะกินบ่น้อง
ไม่เป็นไรขอแต่อย่าล่ม
กินอยู่
ฮะตะกี้นะเฮาอั่นเฮาเคยกินอยู่เฮ้ยอั่นไปโรงเรียนนะบ่นะ
ได้ว่ามันเค็ม
เจียวปากเซ่นะนะดำ
หืม
ตำพริกสดใส่อันกระเทียมนะ
อืม
แล้วก็ใส่เกลือนะ
คิดว่ามันเค็ม
เจียวปากเซ่
บ่
เจียวบ้านเจซาตัวนี้เนาะปากเซ่นี่
อืมที่ใช้ปักเจ้บ่
โอ้ยบ่น่าสิใช้น้ำตาลเนาะ
อืม อีลาสบายดีปะลุงหรือบ่ลูกล่ะประเทศคือบ่เห็นวะ
ใส่ได้แก่ปักซี่ก็ใส่ได้ละบอก
บ่ บ่แม่นหมักมักม่วงมันหวาน
แต่ว่าปักเซ่เขาใส่ปลาแดกแล้วมันเป็น
ไผซื้อนมให้เจ้านะ
เออหัก
เหนียวๆมันเป็นปักสั้น
มาพี่ลูกหลานมาพี่
พอใส่เกลือ
แล้วอะ
กูไปหาพ่อซินนะคุณไป อืม
ก็สวายนั้นมักม่วงมันหวานแล้ว
มะม่วงปุ่มพี่น้องเอ้ยมันเหิบมาเด้
เอาเกิดมาสูงเนี่ยนี่แล้ว
พ่วง
เอา
บ่สินพ่วงให้เจ็บบ่จักเออบ่เจ็บดอกโอ้ย
เศร้าแล้ว
ไม่เป็นไร
บ่บ่บ่เจ็บทออันเฮากัดดอก
เอาโรตีให้ร้านนี่
เด้นี่รสดีว่าอันนี้บ่ได้เผ็ดจักดี
เจียว
จำรถลูกมันบริเพชร
มีแต่เซ่
เจียวปากเซ่เฮ้อเฮ้อ
มีรสดีนี่
สูตรใหม่ของเคยละ
สูตรใหม่ของเคยหล่ะพี่น้อง
อ่าพี่น้องแซ่บ
อืม
เฮ็ดกินได้ มีกระเทียมนำ
ตาม เคยเคยหล่ะใส่หยังแหน่บอกพี่น้องด้วยค่ะ
ไปแล้วพี่น้อง
เอา
หลักๆก็คือแป้งนัว น้ำตาลกระเทียมหมักพริกข้าวคั่วพี่น้อง
เออ
เวลาเอ้ยมั่วขึ้นมา
เออ
ปลาแดก
ตะกร้าเจ้า
อ้า
ก็จะมาแต่อัน
ว บองัวบอกว่า เอออีมุม
อย่ามาตะโกชนะ
กูบ่ลงดอกว่ะ
กูบอก
หลาย
ปูมันสัตว์ดงๆมันตั้งปู
เสี่ยงชีวิตอะไรเนาะบ่จะง้อจะคว้าจะทุกน้อง
มื้อนี้ซาจอยจักเพิ่นไปไสบ่บ่เห็นลงมาไปไปเฮือนผัวบ่นึงอะไรก็บ่
ลงมาแล้วฮะกับเมื่อวังหัน
มานี่
โทรนำมากินตำกับโบมา
อืม เป็นยังอะนะนางเป็นอะไรจะเป็นผู้ชายแล้วหรือ
กินยากเจ้าเท่าจอยนะ
อืม
เปลี่ยนไปเปลี่ยนเปลี่ยนซิมกับเปลี่ยนมือหนึ่งมือเดียว
อืม
หืมกินมะม่วงเด้
เอ้ยแพ้ไอ้เจ้ดำก็จะกินมังมงพี่น้องเอ้ย
โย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 
ไปได้แล้วทีมงานแซ่บอยู่อั่นแจวอันปักเซ่นี่
แซ่บอยู่หักกันลดเกลือที่อยากขวมแน่มัน
แซ่บ
ประมาณประมาณช่วงโควิดเนาะแบบว่ามันก็
เราต้องกินเค็มไว้
เออเข้มๆไว้ก่อน
มันจังเดินมากินไรเทือแต่อันนี้นะฮอนมืออื่นได้นี่
อืม
เฮ็ดเฮ็ดมือนี้ฮอนมืออื่น
ตามมือกับบุเบิด
น้ำทรายว่าซ้ำมือกับบ่เบิดว่าซั่น
ว่าเห็ดหน่อยเลย
แต่มันบูบูดหรอก
บ่บูดดอกอาซ่อนไว้ในเที่ยวหยา
บ่แคทอันแค่แม่นเฮาซานนั่นน่ะผ้ากระตาดไปเนาะผ้ากระตาดสี่เหลี่ยมนะ
แห้งหรอก
แบบเขาเอิ้นหิ่งนะเด้
เออหิงนะแบบผ้ากระ
หิ่งเขาเฮ็ดหิ่ง
อืม
แล้วก็ผูกอืม
ในเฮือนเจ้าจอยก็มีเด้
หิงพี่น้องหิงซานผ้ากระตาดเนาะ
อืม
หิ่ง
เฮาเฮ็ด
ตัวไรก่อนเนี่ยไฟหยา
ไผละ20บาท
เศร้าบาทมันจากสั่นกว่า
พกไฟลอยก็บ่ได้
บ่
เดี๋ยวเขาหมัดเป็นมานะลูก
เขามัดเป็นเป็นนั่นขู่มาเลย
หาไพ่หาไพ่เลย
แม่นเบิร์ดเถอะนะเบิร์ด
เซมิตัวหนึ่ง
บ่แล้ว
หกร้อย
อันบ่เกี่ยวกับขมัดดอกคันเขาอยากให้หกไพ่ก็
ไข่เอาไป
ใครเอ้ยแจสิเบิดละใคร
เจ้าจะเอาหยังมีด
เบิดกับเบิดแล้วของ
บ่แล้ว
ง่วงก็จะมาอ้วนดำ
โย่
ไปแม่อีดำบ่
มาคืออย่างป้านพระเอกแค่หลไหลก็ไปก็มา
ผู้ใด ผู้ใดบ่มีธุรกิจอะไรเผางัวเด้อ
เออ อันนี้เจดำว่ากูจิ้มแขวก็บ่ได้เนาะใส่กูตลอดแม่บักเทศนี่
น้อยอันเอฟซีบอกสิว่าใส่แต่เจ๊ดำซะ
อืมบ้า
อะไร
อีดำกับอันแม่น้องเทนน่ะมันหูใจกันดอก <laughs> ใช่ไหมอีเจดำ
ใช่
อู้พี่น้องมืดฝนนี่นะอืม
ใส่แล้วนะ ใส่เราไปเรื่อยๆลูก
อืมคะแนนอย่าให้ใส่กูไปหาผัวให้นดำเมื่อกูบ่ไปได้ส่วนนี้กันอันข้าวโควิดอยู่เนาะไม่ให้ออกจากบ้านจากเมืองบันไดเฮ้ยย่านเนาะ
ให้โควิดเช่าก่อนเฮ้ยค่ะ
เออเองพาตลอดแน่นอนเฮ้ยเอ้ยได้แน่นอนผัวน่ะเจ๊เอ้ยมึงต้องห่วงหรอกก่อนเขามันซานกูพาหาอีดอก
กินไหม กินไหม
อืม
กินไหม
จะสิเอาก็เอาก่อนดำหน้าได้
บ่ <laughs>
เนาะ
อู้ยเนาะพี่น้องเอ้ยโปรได้ทะละวานก้าวานมุ่งกับหมุดจอมาซอยโลกก้าได้อพี่น้องประมาณอีกสองอาทิตย์เนาะแต่ดำแน่นอนจ้าลาเด้อพี่น้องเด้ออยู่ดีแม่งเบิดสกูสักคนเฮงๆรวยๆพอกันใหม่คลิปหน้าสบายดีไปแล้วจ้า
โอ้